อ้าวเราบ่นกันมาพอพอหอมปากหอมคอและเข้ามาในเรื่องของ เอ่อการทำมาหากินเนี่ยภายใต้เงื่อนไขโจทย์น้ำมันแพงค่าแรงก็กำลังบวมแล้วก็หนี้ก็บานเนี่ยมันจะไปกันยังไงครับอาจารย์อย่างวันนี้ผมก็ฟังฟังเอ่อเอ่อเลขาสภาพัฒน์พูดว่าเอ้ยเรามาถึงจุดที่จะต้องปรับโครงสร้างเศรษฐกิจเราพูดกันมาชาติหนึ่งแล้วนะผมได้ยินแบบนี้ตั้งแต่เราเจอวิกฤตเศรษฐกิจอ่ะแล้วก็ยังไม่เห็นปรับและที่สำคัญคือว่าผมผมก็คิดว่าสภาพัฒน์ไม่ใช่สักแต่ว่าพูดแบบนี้ไง คุณควรที่จะออกแบบมาเลยมันเป็นหน้าที่คุณเหมือนกันนะสำนักงานคณะกรรมการหรือสภาพัฒนาการเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติเนี่ยคุณไม่ใช่มาชี้อย่างเดียวคุณต้องออกแบบพิมพ์เขียวมาเลยว่าโครงสร้างเศรษฐกิจที่ควรจะเป็นเพื่อความอยู่รอดอย่างยั่งยืนมันต้องเป็นยังไงคือเหมือนกับแต่ละคนออกมาชี้ชี้ชี้วันนี้ผู้ว่าแบงค์ชาติก็ไปพูดในงานของของเอ่อโพสต์เนี่ยนะฮะก็พูดทำนองเดียวกันอ่ะชี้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 แล้วก็ไม่ไม่ไม่มีอะไรรัฐมนตรีคลังก็ไปพูดก็ชี้ชี้ชี้แล้วยังไงอ่ะเออชาวบ้านก็ได้แต่ฟังแล้วก็มึนๆงงๆว่าเฮ้ยแล้วกูจะไปต่อยังไงอ่ะที่มึงชี้ชี้อ่ะแล้วกูกูก็ไม่รู้จะกูจะไปยังไง
อืม
<laughs> อาจารย์ช่วยช่วยชี้ทางสว่างให้อีกหน่อยสิครับว่าจะทำมาหากินกันยังไงเนี่ยอย่างเงี้ยเออเท่าที่ดูนะอาจารย์ไปดูอย่างอย่างสมาคมตราสารหนี้บอกว่า เดือนมกราที่ผ่านมาเนี่ยบรรดาธุรกิจน้อยใหญ่ใหญ่ๆเนี่ยกู้กันอุตลุดเลยเป็นแสนแสนล้านกู้ได้แต่บรรดา
อืม
เอส เอ็ม อี ของอาจารย์สุรชัยเนี่ยโอ้โห เลือดตาแทบกระเด็นเอ่อร้องขออย่างงู้นอย่างนี้มันกู้ไม่ได้มันเข้าไม่ถึงอ่ะเออแต่รายใหญ่เนี่ยเป็นแสนล้านเนี่ยสบายมากเออ
ครับ โอ้
แล้วอย่างนี้จะไปยังไงจ๊ะ
ก็ ก็ปีที่แล้วธุรกิจที่กำไร นะครับมากๆเลยก็คือ ธุรกิจที่เกี่ยวกับพลังงาน นะครับ
ครับ
โดยเฉพาะกลุ่มปตทนะฮะที่มีโรงกลั่นเต็มไปหมดเลยทั้งไทยออยล์ก็ดีนู่นนี่ก็ดีเนี่ยนะครับก็ได้กำไรเขาเรียกโอ้โหกำไรท่วมหัว
เออ
<laughs> กำไร
ครับ
กำไรจนแบบน้ำตาไหลจริงๆครับนะครับเอ่อเพราะเพราะมันก็จะทำให้ก็เห็นชัดนะครับว่ามันเกิดอะไรขึ้นในปีที่แล้วธนาคารก็จะ
เออ
ค่อนข้างที่จะผลประกอบการดีอะไรดีคือไม่เถียงนะครับมันก็เป็นเรื่องดีนะครับว่า
ครับ
ถ้ามีผลประกอบการที่ดีนะครับอย่างวันนี้เนี่ยนะครับทะลุ
เออ
หนึ่งพันเจ็ดร้อย ไปแล้วพี่ครับ
อาใช่
นะ
อา
ทะลุดัชนีเราทะลุ หนึ่งพันเจ็ดร้อย ไปละไปปิดที่ประมาณ หนึ่งพันเจ็ดร้อยสอง
ครับ
หรือสามเนี่ยแถวๆเนี่ยนะครับ
อืม
ครับนะซึ่งก็มีวอลลุ่มซื้อขายอยู่ก็เยอะพอสมควรนะครับ
อืม แสนกว่าล้านเลยนะครับ
อ่าแสนกว่าล้านแสนสามหมื่นห้าพันล้านนะครับปิดที่หนึ่งเจ็ดศูนย์สามอย่างเงี้ย
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็เห็นชัดนะครับว่าวันนี้เนี่ยคนที่ได้ประโยชน์เนี่ยก็คือพวกที่อยู่ในตลาดหลักทรัพย์นี่แหละครับพี่
อืม ครับ
นะครับผลประกอบการก็ดีอะไรก็ดีนะครับแล้วก็ไม่ใช่แค่บ้านเราอย่างเดียวครับมันทั่วโลกเลยเพราะว่าหุ้นมันก็ขึ้นกันญี่ปุ่นญี่ปุ่นก็ขึ้นนู่นนี่ก็ขึ้นอะไรเงี้ยนะครับ
ครับ อืม ครับ
ก็แปลว่าอะไรแปลว่าพอมันเป็นไปแบบนี้แล้วเนี่ย opportunity หรือว่าโอกาสที่เขาจะขยายธุรกิจ ถ้าวันนี้ไปดูข่าวของตลาดหุ้นจะสังเกตเห็นนะครับว่ามีแต่เรื่องเอ็ม
อืม
แอนด์ เอ ก็คือ merger acquisition ควบรวมมีซื้อกิจการมีนู่นมีนี่เต็มไปหมดไอ้นี่จะทุ่มแสนล้านละจะซื้อนู่นซื้อนี่ไอ้นี่จะทุ่มอีกหมื่นล้านไอ้นี่จะขยายนู่นขยายนี่ไปหมดเลยก็แปลว่าคนในระดับ
อืม อืม อืม
บริษัทที่อยู่ในระดับใหญ่ๆสูงๆเนี่ย top ห้าเปอร์เซ็นต์
ครับ
ของประเทศเนี่ยนะครับ
อืม ครับ
มีมีโอกาสที่จะเข้าถึงแหล่งเงินทุนอย่างเขาเรียกว่าล้นเหลือมากมายก่ายกองแต่อีกเก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์
สบายเออ ครับ
กว่าๆเนี่ยที่เป็น เอส เอ็ม อี เนี่ยถูกทอดทิ้งนะครับถูกทอดทิ้งเลยครับถูกทอดทิ้งทั้งในเรื่องของนโยบายทั้งในเรื่องของ
เออ ครับ เออ
action ในเรื่องของการปฏิบัติก็ดีเนี่ยนะครับมันก็ไม่มีเลยนโยบายก็ไม่ชัดเจนครับลอยไปลอยมาใช่ไหมครับ
ครับ อืม ครับ
ผมเห็นทางพี่สุชัยไปโพสต์อันหนึ่งซึ่งถูกใจมากก็คือว่าอย่าเพิ่งชะลอสนับสนุน เอ เอ็ม ซี ได้ไหมเพราะว่า รอให้คนตัวเล็กฟื้นกว่านี้ได้ไหมคือคำว่าเอ
ครับ
เอ็ม ซี เนี่ยมันคือขายหนี้เน่าออกไป
อืม ๆ
ทีนี้พอขายไปแล้วเนี่ยตามบุญตามกรรมแล้วนะครับว่า
เออ
ขึ้นอยู่ก็ไปอยู่ใน เอ เอ็ม ซี ของใคร นะครับเขาจะใจร้ายเขาจะโหดขนาดไหนเขาจะใจดีหรืออะไรยังไงเนี่ยนะครับเพื่อจะเอาผลตอบแทนคืนมานะเพราะฉะนั้นเนี่ยเขา
ครับ อืม ครับ
suffer มาตั้งสองปีแล้วกำลังจะบังและถ้าเรายอมรับก่อนว่ามันเริ่มมีแสงสว่างเล็กๆที่เห็นว่ามันมีโอกาสที่จะหยุดการระบาดไปแล้วเนี่ยนะครับมันก็ควรจะเปิดโอกาสให้เขาเนี่ยมีลมหายใจมีออกซิเจนเพิ่มขึ้นก็จะได้เจริญเติบโตกลับเข้ามาอยู่ในจุดเดิมได้เนี่ยนะครับ
เออ อืม ครับ อืม ครับ
ประเทศไทยเนี่ยยังยังเขาบอกว่าอยู่อีกสักสองปีเป็นอย่างต่ำกว่าจะกลับไปอยู่ในปีสองพันสิบเก้านะครับพี่
ครับ
นะครับคือมันก็เลื่อนไปเรื่อยๆครับพี่เลื่อนไปเรื่อยๆนะครับปีที่แล้วเราโตไปประมาณ
เออ เออ <laughs>
ศูนย์จุดสี่ หรือ ศูนย์จุดห้า โดยประมาณนะครับของจริงยังไม่ออกนะครับออกประมาณออกประมาณสัก
ครับ อะฮะ เออ
ไปปลายไปปลายเดือนนะครับหรือต้นเดือนหน้าเนี่ยนะครับตัวเลขจริงก็จะออกและปีนี้เนี่ยนะครับ
ครับ อืม
เขาประมาณว่าจะโต สามจุดสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับแต่ว่าเอกชนเริ่มเริ่มลดลงมาแล้วเหลือประมาณ
อืม
สามจุดสอง หรือ สามจุดหนึ่ง อะไรพวกนี้นะครับ
ครับ
ก็สรุปก็คือว่ามันต้องอีกอีกอีกพักใหญ่ๆกว่าจะกลับมาจุดเดิมได้นะครับในขณะที่ตอนนี้เนี่ยนะครับผมยังมองผมอยากจะให้มอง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 เรื่องเรื่องค่าแรงเนี่ยนะครับเป็นเรื่องของความจำเป็นเฉพาะ
อืม ครับ อืม
sector ครับนะครับคือวันนี้
ครับ
มันเริ่มมาจากข้อเสนอของสมาพันธ์ กรรมการสมานฉันท์แรงงานนะครับ
ครับ
ควบคู่กับสมาพันธ์รัฐวิสาหกิจ
อืม ๆ
ไปเสนอว่าค่าแรงควรจะเป็น สี่ร้อยเก้าสิบสอง บาททั่วประเทศนะครับก็ออกมาตรงนี้พอดีนะครับ
ครับ อืม
เขาก็อ้างนู่นอ้างนี่ไปนะครับแต่ว่าแน่นอนครับสภาอุตสาหกรรมสภาหอการค้าทุกภาคส่วนนะครับ
อา อืม
ออกมาบอกเลยบอกว่ามันยังไม่ถึงเวลาที่จะปรับ สูงขนาดนั้นแล้วถ้าจะปรับก็ต้องไม่ปรับเท่ากันทั้งประเทศนะครับเพราะว่าแต่ละจังหวัดมีโครงสร้างต้นทุนแต่ละจังหวัดไม่เหมือนกันอุตสาหกรรมบริการก็ไม่เหมือนกันเพราะนั้นจะมาเหมารวมทั้งประเทศจะเลวร้ายมาก
ครับ อืม ครับ ต่างกันครับ อืม
ทางด้านเศรษฐกิจเขาก็บอกครับว่าระยะเวลาเนี่ยมันอยู่ระหว่างการฟื้นตัวถ้าไป
ครับ
เพิ่มต้นทุนโดยตั้งใจแบบนี้เขาเรียกเพิ่มต้นทุนโดยโดยโดยตั้งใจมันก็เหมือนเป็น cost push นะฮะทำให้ราคาสินค้าเนี่ยมันเพิ่มขึ้นครับคือเงินเฟ้อมันก็จะมี
ครับใช่ ครับ
demand pull ใช่ไหมกับ cost push นะครับบ้านเราเนี่ยพิสูจน์ชัดเจนว่ามันคือ
อืมใช่ใช่
cost push ครับไม่ใช่ demand pull นะครับถ้า demand pull นี่คือมันจะแบบ
อือฮึ ครับใช่
happy ทุกฝ่าย happy ทุกฝ่ายนะครับก็คือต่างคนต่างจับจ่ายใช้สอยจะเพิ่มนิดเพิ่มหน่อยไม่เป็นไรแต่วันนี้เนี่ยก็คือมันมันอัดมันอั้นมา
ครับ อืม อืม
กำลังการผลิตก็มีจำกัดนะครับแถมวัตถุดิบแพงเพราะฉะนั้นมันก็ต้องขึ้นราคาอย่างเดียวมันมันลดอย่างอื่นไม่ได้เพราะการลดต้นทุนทำได้สองอย่างไงครับหนึ่งก็คือเปลี่ยนระบบการผลิต
อืม อืม ครับ อืม ครับ
เอาเครื่องจักรมาแทนแรงงานคนเพิ่ม productivity นู่นนี่ไปนะครับสองนะครับก็คือทำยังไงเพิ่ม
อืม
capacity นะครับคือจากจากเดิมใช้อยู่
ครับ
ห้าสิบถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ ยังไงต้นทุนก็สูงครับเผลอๆขาดขาดทุนด้วยคุณก็ต้องเพิ่มมันเป็น
อืม ๆ
เจ็ดสิบ แปดสิบ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ มันก็มีแค่สองเรื่องนี้สำหรับต้นทุนนะครับงั้นถ้าคุณยังทำอันแรกไม่ได้เพราะว่าการบริโภคของคนยังมีจำกัดไม่สามารถเพิ่มกำลังการผลิตไม่สามารถเพิ่มตอนนี้ได้เนี่ยก็มันเหลืออย่างเดียวครับก็ต้องพยายามลดต้นทุนเอาเงินมาจากไหนอะครับรัฐบาลบอกเฮ้ยคุณต้องปรับตัวคุณต้องเปลี่ยนเทคโนโลยีนู่นนี่เอาเอาตังมาสิ
ครับ อา อะฮะ ครับ อืม ครับ อา ครับ
เอาตังมาทุกวันนี้
เออพูดง่ายพูดอะง่าย
ครับ
ครับ
ถูกเนี่ยครับนะครับแล้วก็จะชอบบอกคำหนึ่งซึ่งผมไม่เห็นด้วยก็บอกว่าวันนี้เนี่ยผู้ประกอบการต้องปรับตัวให้เข้ากับสภาพโลกที่เปลี่ยนแปลงไปผมถามว่าผมเย็บรองเท้ามาตลอดชีวิตนะครับ
เออ ครับ อืม ใช่
เกี่ยวข้าวมาตลอดชีวิตสีข้าวมาตลอดชีวิตวันนี้อัตราแลกเปลี่ยนอยู่ดีๆมันกลายเป็นสามสิบสี่วันนี้มันเหลือสามสิบสองกว่าเดี๋ยวถ้ามันขึ้นเป็นสามสิบห้าผมจะไปรู้ไหมวันนี้ผมกำหนดราคาข้าวยังไม่ได้เลยยังต้องให้คุณมารับจำนำข้าวนะมาประกันราคาอย่างเงี้ยเป็นต้นเนี่ยนะครับนะยังต้องมีนายทุนมากำหนดราคาอ้าวของผมก็คิดว่าความชื้นมันไม่ถึงไอ้นี่มาบอกว่าความชื้นเกินรับซื้อเท่านี้ไม่งั้นก็เอาขนกลับไปอย่างเงี้ยเป็นต้น
ครับ อืม ใช่ อืม ครับ
ผมยังอยู่ในอุตสาหกรรมตัวเองแท้ๆผมยังไม่มีปัญญากำหนดแล้วคุณจะให้ผมปรับตัวให้ไปเข้ากับอัตราแลกเปลี่ยนที่วิ่งขึ้นวิ่งลงอะไรแบบนี้นะครับเพราะฉะนั้นที่ผ่านมาเนี่ยมันก็เลยกลายเป็นอะไรที่คนออกมาพูดมีสองแบบพี่บ๊วยพี่สุชัยแบบนึงก็คือก็พูดไปงั้นแหละทำไม่ได้หรอกแต่ขอให้ฉันได้พูดว่าฉันมีข้อเสนอแนะแล้วนะ
ใช่ ใช่ ครับ เออ ครับ ครับ อืม เออ พูดแล้วเท่
คนถ้าทำ
<chuckles>
พูดแล้วเท่มีข้อเสนอแนะแล้วส่วนคุณไม่เข้าใจทำไม่ได้เรื่องของคุณเป็นเรื่องคุณคุณไม่ปรับตัวง่ายดีไหมพี่
เออ ครับ อืม
โง่ง่ายที่สุดเลยเอออย่างเงี้ยอย่างนี้ตอนแรกเนี่ยผมคุยกับพี่อย่างนี้โอ้พี่อันนี้ผมคิดว่าผู้ประกอบการไม่ปรับตัว
อืม ครับ เออ ๆ <laughs>
มันเหมือนกับมันโยนโยนโยน อะไรอ่ะโยนโยนถัง
ปัสสาวะ เออ
เอออย่างเงี้ยเอาไปให้กับเอ่อ
โยนบาปให้กับผู้ประกอบการ
ใช่ไหมฮะผู้ประกอบการอย่างเงี้ยผมว่ามันมันไม่ใช่รายการเรามันทำแบบนี้ไม่ได้อยู่แล้วนะฮะแต่ว่ารายการเราก็ต้องทำไงให้มันให้มันมีมีแนวคิดที่จะไปไปพิจารณากันต่อว่าควรจะต้องทำยังไงอย่างเงี้ยครับ
อะฮะ ครับ ใช่ เออ ใช่ ใช่ เออ